คนเนี่ย โอ้คนเดียวเหรอมาหลายรอบโอ้โหสุดยอดมากเลยจริงๆ เออไปในครัวไหนๆก็เห็นขนมกันแล้ว
เจริญธรรมค่ะเจริญธรรมค่ะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวค่ะ
โอ้
ชาวธรรมชาติ
ครับชาวธรรมชาติครับ มาคนเดียวเหรอ หลายคนหลายคน หลายคนหลายคน
กินข้าวใช่ไหม ค่ะค่ะ อย่าลืมพรค่ะ
ทำค่ะ
รู้จักกันมานานกี่ปีแล้วคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้ว คนไหนเป็นปรมาจารย์
ทั้งสองคนค่ะ
ทั้งสองคนยกให้เลย
เป็นอาจารย์ทั้งสองคนค่ะ
เป็นอาจารย์ทั้งสองคนเลยนะคะ มีอะไรจะคุยอีกไหมคะ
ไม่
พรุ่งนี้น้ำเมี่ยงไหม
ก็ยัง
มีคนอยากผ่านซีนนะคะ จะเป็นรุ่นต่อไปไหมคะ
จ้า
จ้า
เขาจะไปเก็บที่บ้าน
โอ้ยกินอะไรอ่ะนี่
ค่ะมีพัดค่ะ
โอ้ยยังมีพัดกินต่างชาติเลยเหรอ
มีพัดมาจากสุ
นี่เป็นแก๊กข้องจริงใช่ไหม
อ๋อเนี่ยแท้จริงเนี่ย
จริงอะ
มาจากสุราษฎร์กินหนังธาตุเลย ได้ล้างไม่ต้องแบบผ่าล้าง
มีซิดโมเกียวนะคะกำลังกินยำปลาเกลือมนะคะ หาสุขภาพไหมคะนี่
เมี่ยงนะคะกินเมี่ยงค่ะ
สุขภาพเลยใช่ไหมคะ
สมดุลค่ะ สมดุลมีเปรี้ยวหวานมันเค็มค่ะ ร้อยหมาค่ะร้อยหมาไม่ไอเวชาปูนี่ปรับสมดุลปรับธาตุ
นั่นแหละ
เด็กจาง ดูแลที่เลี้ยง
เด็กจาง เอาดีกว่ามันใจมายาย
ทำสำนึกดีทุกท่านนะคะ ไหนยังไม่ฐานอยู่ไหมคะตอนนี้
ไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้วใช่ไหมคะหนูไปจัดการมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ลูกฐานนะคะใส่หมวกชุดอย่างดีนะคะแนะนำตัวหน่อยสิคะ
ลูกค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางธนัทวงศ์สุนันท์ค่ะหรือสุขแสงพุทธค่ะพ่อ
ปกติสุขแสงพุทธเคยทำอะไรแบบนี้ไหมคะ
ในชีวิตนี้ครั้งแรกนะคะรู้จักเป็นทองคำแท้แพงค่าค่ะ
คนนู้นนะคะนำเข้ามาจากไหนคะ
นำข้าวมาจากสวนป่านามุนสองท่าน
แนะนำ
ธรรมค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อสำรวยนะขนนค่ะ
ค่ะ
ป้ารวยป้ารวยค่ะ
ป้ารวยสวนสองนะคะ ป้ารวยทำอะไรเนี่ย
เอาดินไปผสมกับปุ๋ยเอาไปปลูกผัก
ทำไมฝั่งนู้นก็เทปุ๋ยแล้วดินก็ไม่มี
เมื่อกี้นะผิดพลาดค่ะมีเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคค่ะชีวิตนี้
เจริญธรรมค่ะ
ขอเจริญธรรมค่ะ
นำเข้าจากไหนคะ
นำเข้าอ๋อ จากสวนป่านาบุญสองนะคะ
ชื่
ชื่อชาลีมากแก้วค่ะพอดีมาเป็นลูกฐานเขา
อ ค่ะ ลูกฐานของคนนี้ส่วนคนนี้ก็เป็นลูกฐานอีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกฐานเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ขับเบนซ์มาทำงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย ระดับไหนแล้วนะคะทะเลธรรมนะคะ เจริญธรรมค่ะ
ครับเจริญธรรมครับ
ค่ะแนะนำตัวเลยนะคะ
ครับผมลุงแดง อาสาโจรค่ายสองครับอยู่ชุมพรครับชุมพร
นะคะ ค่ะ ค่ะ
<laughs>
คนนี้ละคะคนนี้แบบปิดหน้าปิดตาปิดหมวกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไปให้หลานดูหลานจะรู้ไหมเนี่ยว่าใคร
เปิดก็ได้ค่ะ เปิดก็ได้ค่ะ ป้าหนุ่ยค่ะ
นำเข้าจากไหนคะ
ป้าหนุ่ยมาจากสวนของค่ะ
ส่วนสองชื่อค่ะ
จ้ะมาช่วย ช่วยอะไรอะวันนี้ฐานทำปุ๋ยเพื่อปลูกแปลงผักค่ะ
แปลงฝักลอยฟ้า
มาร่วมกับ ทะเลธรรมจากสวนของนะคะทีมสวนของค่ะ
แหลบก็สองกับแปงก็พอ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ยาว คุณเราผสมแล้วเหรอ
เจริญธรรมค่ะ
ยังค่ะ เดี๋ยวให้เขาตัด ตัดเลยแล้ว
เจริญธรรมค่ะ
ครับเจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะแนะนำตัวหน่อยนะคะมาจากไหนคะ
ผมลุงหนุ่ยมาจากสวีชุมพรครับ
พ่อของใครเนี่ย
<laughs> พ่อของนุช
พ่อของใครคะ
พ่อพี่นุชพ่อพี่
พี่นุชบอกว่ามาไม่ได้เลยพ่อไม่ให้มาพ่อจะมาเอง พ่อแย่งซีนลูกเลย
ก็แย่งเลย
คุณลุงเจริญธรรมค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับมงคล
มงคล
คอมแมน
จากไหนคะ
ธรรมชาติอโศกครับ
เรามาสามสถานแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับครับครับ พาสมณะมาด้วย
สมณะมาด้วยนะคะท่านอะไรคะ
ครับท่านสัจจะเปโม
ค่ะ ขอบคุณนะคะเจริญธรรมค่ะ เจริญธรรมค่ะ
ชื่อบุญธีราพรหมพันธ์นะคะ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้จะเอาผัดหมี่จากไชยานะคะ มา
มาแจกลงบุญ
แจกลงบุญค่ะ
งานมหาปวารณา
อร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบอก
น้ำนี้ออเดอร์มาเลยนะคะ จากชัยยาสุราษฎร์ธานีนะคะเจริญธรรมสำนึกดีนะคะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับปรมาจารย์ด้านอาหารมังสวิรัตินะคะ ท่านแรกแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเกลือมค่ะชื่อแต่งตั้งคือฟ้าสดใสค่ะ
ฟ้าสดใสท่านนี้ล่ะคะ
ท่านนี้ป้าสมเชื่อชื่อทางธรรม หมอคุณหมอเมตตาตั้งให้กับเกื้อเอ็นดูค่ะ
เพื่อเอ็นดูวันนี้จะมา present วันนี้จะมา present อะไรคะ
ข้าวยำแล้วก็ข้าวเมี่ยงค่ะเมี่ยง
หากแม้นแรงร้ายถึงตายใครดังชาติเรา หากเมาหัวเขาใครบ่อนในชาติไทยสูญสิ้น รักแดนแผ่นดินไทยต้องสามัคคีเหมือนดังอวัยวะ ไม่ปล่อยปละหน้าที่ทำทุกอย่าง ทั้งคิดทั้งจิตทางทางก้าวเดินช่วยชีวิต หาก
อย่างนั้น เราได้รับการ รับศาสนา ผมเชื่อว่าที่กำลังมา บอกแล้วอย่างมากเลย แต่ว่าเรา
เช่นไรประเทศคงคล้ายกัน มาเถิดมาเสกสรรสร้างเมืองไทยให้แน่นเป็นแผ่นพื้น เชิดชูไทยในทุกทางให้ยังยงยืนไทยทุกคนตื่นเถิด ประเทศคือชีวิตเรา รักแดนแผ่นดินไทยต้องสามัคคีมันดังอวัยวะ ไม่ปล่อยปละหน้าที่ทำทุกอย่าง ทั้งคิดทั้งจิตทางทางก้าวเดินช่วยชีวิต
เอามาโนและสี
น้อมพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักรี พระสยามินทร์ ยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล คน พระพุทธรักษา ปวง
ดีจิตดีเลือดเดินดีประสาทดีสมองดี ชีวิตมั่นขวัญยืน ชีพเช่นไรประเทศคงคล้ายกัน มาเถิดมาเสกสรรสร้างไทยให้แน่นเป็นแผ่นพื้นเชิดชูไทยในทุกทางให้ยังยงยืน
เจริญความสำนึกดีค่ะ
ประเทศคือชีวิตเรา